สบายดีจ้าพี่น้อง กำลังจะกลับบ้านเลยพี่น้อง
ถ้าบักหลาเมื่อยบ่เนาะ
คือสิยัง
มาขอเงินเมษาพัน
บ่ สาวนางว่าอันย่าว่าสิมาอีได้วันจันทร์น่ะโอ้ยอันอีแม่เราติดใจแล้วอ่ะ <laughs> บักอ้วนกับพ่อบักอ้วนกับว่ามื้ออื่นมาบุญมันโคตรคักเพิ่นว่า มื้ออื่นน่ะมาอีเนาะพ่อเนาะ <laughs> โคตรคักเลยบุญนี่เพิ่นว่า ไอ้อ้วนติดใจเลยพี่น้องเอ้ย
โคตรคักเลยบ่
เพิ่นถามหาแต่บางข้าวหลามได้ของเพิ่นเพิ่นสิซื้อไปให้ปู่เพิ่นเด้
สบายดี
กลับเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อยไผก็จนเมื่อยจนยาวหนาจน อันนี้ก็เลาะไล่จนหนาเรืองไปได้เสพเจ้า เมื่อยบ่ เมื่อยไปกัน
เมื่อยยังมาถ่ายอยู่รถนี่มึงเลย มาแสบ
มันอย่างเลาะไปเลาะมาสู่จูนะกันยังอันดินนั่นนั่นบน ว่าวันนั้นแล้ว
เดี๋ยวหมอนี่มีแต่อยากไป
ใช่
สบายดีอ้าย น้องฮะ
ว่าเลยที่คนน่ะ มะม่วงมาแล้ว มะม่วงมาแล้วบ่เลย
มาแล้ว
บ่มาซะนางเราก็สิคอกพี่เนาะ เราก็สิคอก
มันได้นางคุงหมกนะ
เราก็สิคอก
ย่างไปอ่ะในไซหมากในหมากสไลเดอร์เขาคือไปบ่ไซบ่เลยว่ะ
อัน
บ่ได้บังหามดึงกระเป๋าแวบ
เฮาน่ะลงสองสไลเดอร์นะเฮานะไก่กันตัวเอาตัวใดเนาะคือบ่จื้อวะเอาขึ้นตัวใด ต้องเลาะทางในบ่พอยังมาเลาะทางนอกอีกเนาะ
ได้หันเลยขาย
ไผและผู้ใดคือผู้บ่ฮู้อะ
แม่นิกเลย
เออเรามาใครเคยอยู่นี่บ่
ใช่หมอกขลาม สองเมืองจะกินขลาม
บ่มีข่อยเลาะอยู่ในก็บ่เห็น คือสิฮอดมือผู้แล้วเขาจึงสิเฮ็ดมานะ เนาะเฮาเบิ่งนี่
มือดียังออนไลน์เนาะ
เออคือสิฮอดมือ
ไปสามนี้เนาะ
เออพอดีแล้ว
หน้าผาพรมเลย
ผ้าพรมก็มีซื้อสองพื้นบ่
อันแสนปลาย
บ่เฮาอันซื้อนะแสนเท่าใด180,000เฮาซื้อสองพื้นน่ะ300,000อันเอามาปูใส่กับเสื้อสปริงน่ะปูจะเป็นมันคักมันนุ่ม
บ่ได้ฮอดอันนั้น130,000 120,000ได้แม่ทำนะ
ตัวน้อยบ่จัก
จักแม่
ของเฮาพื้นบักใหญ่ๆพอดีซ้ำสนอนเลยเต็มเสื้อเลยของเฮาน่ะ
แม่ทำเบิ่งแม่บ่ได้
เคยเสือลาย
มันสิมีลาย
ก็ใส่เยอะ
โอ้ยหนาเจ้ากะลายเลยเจ้าไปนุ่งเสื้อลายนะมันแห้งเลย เจ้าไปนุ่งลิงๆลายๆน่ะแม่นสิคือ มันแห้งลายมันต้องนุ่งลวดลายกันหน่อยนึง สีกับสีใสๆหน่อยนึงขันดำกับดำโลดอันนี้นะนุ่งเครื่องนะ ใส่ลิงๆลายๆนะพอดีแล้ว
ขากอะไรหมองเขาจับ มีให้ประเดกจากกระเบือ
หอดมือนี่คนเต็มไม่ได้แถวนี้นะ เจ้าใครคือ ເຮົາໄປຈັບເບິ່ງເສື້ອ 15,000 ໂອ້ຍ ແຕ່ມັນບໍ່ເປັນຕານຸ່ງ ມັນແຂງກະເດຢູ່ຜາມັນ.
ກໍແມ່ຊື້ຄູ່ 50,000 ເອົາໃຫ້ສາວນາງ ເພິ່ນກໍວ່າມັນພໍດີ.
ເອີ ໂຕເພິ່ນໃສ່ນະບໍ່?
ແມ່ນັ້ນນະ ແມ່ກໍເລີຍວ່າເອົາມາໃໝ່.
ກັບພີ່ນ້ອງບາດນີ້.
ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມມັນສະເມືອງບໍ່ໄດ້ຊ້ຳເນາະ.
ໄດ້
ສະບາຍຫຼາຍເນາະ.
ຂ້ອຍບອກມາແລ້ວວ່າບໍ່ມີເດີ້ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມ ຂ້ອຍບອກມັນ.
ໄອ້ສາເມືອໄປ ໄອ້ສາໄປ. ເມືອນຳບໍ່?
ຄັນບໍ່ມີບຸນລາວບໍ່ເມືອດອກ.
ເຈົ້າມັກເລີຍແບບໄອ້ສອກໄອ້ຊາພີ່ບ້ານີ້ ໄກ່ລາວມັກໃດ ຄືຄົນແຖວຕະຫຼາດຄືກັນ. ຜູ້ໃດແບບຄືພີ່ບ້ານີ້ ລາວເວົ້ານຳປັບໂລດຢູ່ສະຫວັນນະ ຄວາມຈິງອັນນີ້ນະ ອີ່ຫຼີ. ຄັນຜູ້ໃດດີໆ ແມ່ລາວຊິຢາກເວົ້ານຳໃດ.
ຄົນດີມັນອັນນັ້ນ.
ບໍ່ແມ່ນລາວບໍ່ຂີ້ໂອ່ງ.
ຄົນດີມັນຫົວສູງໂພດ ຢາກເວົ້ານຳ.
ເອີ ເວົ້າໃສ່ໃຜ? ສະບູໄດ້ເວົ້າ ເອີ ເພິ່ນວ່າ ຄືຊິເຂົາເວົ້າໃສ່ເຮົາແຫຼະ ວ່າເຮົາຂີ້ຄຸຍ ເຂົາເວົ້ານຳເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເລີຍວ່າເວົ້າສູ່ຂ້ອຍຟັງຕໍ່ບັດນີ້ນະ. ວ່າຂ້ອຍນະຂີ້ຄຸຍ ເອີ ເພິ່ນນະມາເວົ້ານຳກໍບໍ່ໄດ້ຂີ້ຄຸຍເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂີ້ຄຸຍເນາະ ເພິ່ນວ່າ ເວົ້າຫຼາຍໂພດແລ້ວ.
ແບ່ງຢູ່ນອກບໍ່?
ປ້າ ກັບມາຮອດເຮືອນກໍນອນຈົງໂລງເຈງເລງບາດນີ້.
ເພິ່ນເລີຍນະ ເຮົານອນໝ່ອງເຮົາ.
ລືມສາຍສາກ.
ຕຽມຈັດບ່ອນນອນພີ່ນ້ອງ. ຄືເຫັນຊຸມເຈົ້າໂຈກຢູ່ພຸ້ນ.
ເປັນຫຍັງ?
ເອີ ໃສ່ພະເອກກ່ອນ ພະເອກມັນດຽວໃສ່ກ່ອນ.
ເອີ ພໍໃສ່ລູກ.
ມັນເດິກແລ້ວກໍນອນ. ໂທລະທັດໄງ ໂອ້ຍ ເບິ່ງໂທລະທັດນຳ ຫຼິ້ນໂທລະສັບໄປນຳ ປ້າດ ຈະມັນຈະມີຄວາມສຸກ <laughs> ເບິ່ງໂທລະທັດແລ້ວກໍຫຼິ້ນໂທລະສັບ.
ໃສ່ຂອງໃຫ້ປູ່ນະ.
ແນ່
ໃຊ້ຂອງຝາກ
ເພິ່ນຫາບັ້ງເຂົ້າຫຼາມມັນບໍ່ມີ ເພິ່ນວ່າ.
ຍິ້ມ ຍິ້ມ.
ແນ່ ບາດນີ້ ຖາມແນມໜ້າປູ່ໄດ້ແມ່ ໄດ້ຫຍັງມາຕ້ອນບາດນີ້? <laughs> ເພິ່ນໄປຫາບັ້ງເຂົ້າຫຼາມບໍ່ມີ. ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງມາຕ້ອນປູ່ຊ້ຳ.
ຫົວປະຢັດ.
<laughs> ລືມ ລືມ ນັ້ນແຫຼະ ຫຼິ້ນສະໄລເດີຫຼາຍແນ່.
ມ່ວນຈົນລືມ.
ມ່ວນຈົນລືມ.
ไปหาหมอหนึ่งนะ
อีแม่กำลัง
เฮ็ดอีหยังแหละนี่
เอ้า เว้ยสวย
คือบ่ไปอาบน้ำได้ห้องน้ำนะ
ยาย
โอ้ยไปอาบ
อาบแล้วมาแต่เฮือนสิบ่
เอออาบแล้วบ่ เออ เออ หอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยยกใหญ่ใส่สวยกัน
พี่น้อง ในร่มมือกับพี่น้องให้กินเลย ของไก่ ของเราเรื่องผู้ที่ร่มมันไหน
เล่าเรื่องสิลงตักหน่อยนี่แหละพี่น้องเขาเบิ่งของเล่าเรื่องก็ได้ของบ่ไกลลงซ่า
มึงเอาไปทางนี้ก่อน มึงเอาไปทางไหน
เออเสียไปหมดแล้ว
เขาไปเอาอยู่ห้องในทงผม
ไปได้เสร็จ เมื่อยบ่
โอ้ยจะว่าง
เอื่อยก็
ที่ได้ใส่
เมื่อนอนอยู่แล้ว
มึงนอนกับสองแล้วเสร็จ
ไอเสพไอเสพแล้วสิบินเมื่อแล้วมึงได้ไอเสพแล้วสิบินเด้อ
ได้ปีกอ่ะ
ไปได้หน้าเมื่อยเยอะ ฮะ ถ้าที่เขาใหญ่เนาะมึงนี่ไม่ใช่หมูยุหรอก
ไอใช่บ่หิว ทิบเขาใหญ่เด้เนาะไม่ใช่กับบ่หิวแล้วโอ้เจ็บเด้ ตำดังกระดูกดังจนแกกหรอกจีนี่ หนังเลี้ยงมาหนาแท้นี่นะ บ่อาบน้ำบ่อ้าย เจ้าน่ะมันสมควรอาบน้ำจัก10หอบนี่มันจังซี่ นอนแหละพี่น้องเอ้ยกองกันอยู่นี่แหละมื้อนี้ อ่ะนอนลูกนอน พากันยับไปอีกติแหละไอเซฟสิบ่ได้นอนเด้อฮะ
ป้านอีนอนได้หด3คนพี่ได้ลูก บ่ดีบ่คือลงไปนอนพูดลูกคือบ่นอนพี่
เออมานอนนะสามีไว้ลูกให้ไอเซฟแล้วนอนนั่น
มานอนน้ำเซมี่พี่ลูก
หรือว่าไอ้อ้วนไอ้อ้วนเขาไปนอนน้ำยาบ่เออ
บ่ดีมานอนกับยาก็ได้
อืม
แม่กับไป เอาเห็นลาว
เห็นบ่
เออ
พี่ครับ นี่
บอกอ้ายบ่แม็กไปกับไผ
เมื่อกี้ขนมกับแม่
อ้าวบ่แม็กไปกับไผลูก
อ๋อส่วนขี่รถใหญ่บ่ขี่
เป็นได้อ้ายข่อย
บ่ขี่รถใหญ่
ขาไผไห้แล้วระวังเด้อบ่โมงสิมาหาเด้ออย่าไห้เด้อลูกเด้อ บ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพอแล้ว <laughs> พยานบ่โมงพอแล้ว ป้านอนกันหลายสายพี่น้องเอ้ย กองกันอยู่บาท
ไข่ตัวคือบ่ซื้อเลย
พ่อเลยมือเอ้ยร้ายเลยมอนนะแม่ <laughs> มอน โอ้ย
เอาละดิป้า ไปวางโทรศัพท์นะ
เอาไปวางข้างๆก็ได้ กล้อง
โอ้ย แม่ว่ากินป๊อปคอร์นไป
เอาออก ถ่ายบ่ล่ะ
เออ ข่อยซื้อ
ไปไหนคนสวย ม่วนเยอะ ฮะ เฮ้ย สไลเดอร์นะ ม่วนหรือเมื่อย
แบงค์ แบงค์ แบงค์
ฮะ
มานอนพี้ลูก
ม่วนหรือเมื่อย
ไอ้แบงค์มานอนนำย่าพี้
ม่วน
นี่เจ้าเขามี ไอ้เซฟสินอนหั่น เจ้าเขามานอนนำย่าลูก
มานอนนำย่า
ไปไว้ ตอนไหนกลางคืนเจ้าก็กิน
มากางมุ้งบ่ ย่าคู่ก็ได้มา กางบ่
ไป เออ ไป โทรศัพท์ก็ไปเอาอยู่ห้องพู้น
ไปให้ลูกไหม
เหลืออีกแล้ว
สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า
เจ็ด เก้า
14,000 เหลือ 14,000
แม่นะ
ทิ้งบ่ได้ไปบ่ บ่ได้ไป เอาบ่ไป
โอ้ย แม่น้องชายหล่าไปเกือพ่อแล้ว
โอ้
ซื้อ
36
เอ้า
แม่น้องเนาะ
โอ้ ซื้อ 36,000
บ่อยากไปบ่
บ่เป็นตาหรอก ตาเสี่ยงว่า
บ่เป็นตา
เอ้า ยังว่าแม่นมื้อเปิดงานเนาะ
บ่เป็นตาแล้ว อันมีแต่ยายเนาะ เดี๋ยวนะ เลาะจนเมื่อยยายนี่
เงินจะนั่ง
ไปนะ
อย่ามาหัว
ไปเห็นกระเป๋า
ไปอาบน้ำ
กระเป๋ามีแต่หน่วยงามๆ
ไป
200,000 170,000 นี่ 170,000
เออ เฮาไปถามแล้ว เฮาว่าสิซื้ออยู่หน่วยหนึ่ง เฮาเห็นสีขาว อู้ แพง บ่ซื้อดอกวะ
เนาะ
เออ ประหยัดเงิน
ซื้อเท่าไหร่อันนี้ก็ซื้อ 120,000
เย็นไหนก็ลงมือมี
เฮาน่ะก็บ่ได้ซื้อหยัง ได้ซื้อให้แต่เด็กน้อย เฮาน่ะกะ
เออ สิเปิด
จะซื้อเฮิงแล้วบ่ เออ เฮิงพะนังขีดลงกิน
เออ
เอาไว้
จะซื้อเท่าไหร่ก็ซื้ออยู่ตลาด อันก็ซื้อ 120,000
ไม่ออกเลย
เออ เอาออกก็ได้ มันจะเป็น ที่ห้าก็เปิดพัดลมตัวนี้
น่า
ปู่ถามหา
ถืกลมเลยนะนี่แหละ อ่ะ แกะออกเสื้อนี่
ปู่ถามหาของฝาก
แกะออกเสื้อนี่ ให้แกะออกให้นะ ปู่ถามได้หยังมาต้อน เฮ้ ลืม เฮ้ ลืม เพิ่นไปรอหาอยู่บั้งข้าวหลามเหมือนแม่ ขอซื้อหมากไม้ยังให้อีพ่อ โอ้ย เอามาจึงซื้อ ลืม เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีจ้า